สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ชอเชษฐ์สิทธิ์ช่างโมทย์วาล์วซิ่งสปริงโตนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บางไทรอยุธยานะครับ พอดีลูกค้ารอมานานแล้วนะครับ นี่เห็นรถเกี่ยวหลายคันเลยแวะมาดูก่อนนะครับ มีลูกค้าโทรมาให้ทำเทรลเลอร์สองคันนะครับ เป็นเครื่อง P สิบเอ็ด กับเครื่องอะไรนะพี่
เจ โอ สองหก
เจ โอ สองหก นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรถเกี่ยวก่อนนะครับ ส่วนมากรถเกี่ยวแถวนี้เขาของปานเจริญเขาจะใช้เครื่อง เจ ไฟว์ เนาะพี่เนาะครับ เป็นเครื่อง เจ ไฟว์ กี่แรง เจ ไฟว์
สองร้อยยี่สิบห้า
ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า แรงครับ เครื่อง เจ ไฟว์ นะครับ ที่เจอรถเกี่ยวกับรถตีดินนะครับ ก็เลยพามาชมก่อน นี่นะครับ มีอยู่หลายคันนะครับ ของปานเจริญทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ที่บางไทรนะครับ บางไทรอยุธยา อยู่โกดังเรือนทองการช่างนะครับ ก็นี่เดี๋ยวพามาดูรถตีดินนะครับ เขาเรียกรถไอ้รถตีดินไหมแบบนี้ นี่ครับ รถตีดินติดแอร์นะครับ ติดแอร์ทุกคันนะครับ อืมครับ สวยครับ เลดก็เลดเลดทั้งลำเหมือนกันนะครับ ส่วนมากเขาก็จะใช้เครื่อง P สิบเอ็ด นะครับ วาง วางบนรถตีดินนะครับ นี่ดูเครื่องนะครับ เป็นโบ โบ โบเดิมนะครับ ของ P สิบเอ็ด นะครับ ดูก่อนนะครับ กำลังทำสีอยู่ ยังไม่เสร็จนะครับ พอดีเมื่อกี้ เมื่อกี้ทำเสร็จไปแล้วคันหนึ่งนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ หันมาเห็นรถตีดินก็เลยมาถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ นี่ข้างในรถตีดิน ติดแอร์ เป็นตู้แอร์นะครับ ตีดินตู้แอร์ ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้แหละครับข้างใน มี control เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็มีเกียร์ใช่ไหมพี่ แล้วก็ข้างหลังมีอะไร กับยกหางนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำ ฮีโน่ เจ ทู นะครับ เครื่อง สองร้อยหก นะครับ สองร้อยหกสิบ แรงนะครับ ก็ตัวนี้เป็นปั๊ม ปั๊มข้าง คันเร่งข้างนะครับ นะครับ ก็ลูกค้าบอก เหยียบไม่ออกอืดนะครับ รถกระบะนะครับ นี่ต่อมาจากป๋าหน่วยไทยเจริญนะครับ เป็นเลด เลดด้านครับ ครับ นี่คันนี้เครื่อง P สิบเอ็ด นะครับ เพิ่ง ทำปั๊มเสร็จเมื่อกี้นะครับ
ไม่มันจะหมดนะ
มาฟังเสียงนะครับ
เราเราเลี้ยงดีกว่า เราค่อยกดมันก็จะไม่ออก ที่เราเลี้ยงถ้าพี่กดตูมอ่ะมันเหนียวแหละอยู่แล้วอะไรได้ได้ ไม่ออก
เดี๋ยวขออนุญาตไปทำอีกคันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ